ระหว่าง110ทรงเชงกับ125เลือกไหนฮะ
110ทรงเชงค่ะ
โอ้ยเยโด
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับต้องเคยประสบปัญหานี้ครับก็คือปัญหาโดนเวฟแดกผมไม่ได้หมายถึงเวฟในเซเว่นนะครับผมกำลังหมายถึงเวฟ110ทรงเชงและปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับถ้าเราเลิกต่อต้านแต่เปลี่ยนเป็นเข้าร่วมแทนนะครับผมและวันนี้ผมจะมาขอเสนอคู่แข่ง เวฟทรงเชงอย่างเป็นทางการ
มาขับสู่ทรงเชงกัน วันนี้เรามาทำการไปทำภารกิจนะ เดี๋ยววันนี้ผมไปใส่ท่อเดิมนะครับผม แต่พอดีว่าท่อเดิมมันเสียก็เลยเดี๋ยวเอาท่อเดิมมาใส่รถยนต์ไปให้ช่างทำให้แล้วเอารถไป ซ่อมนะครับ ก็คือให้เขาทำคอให้ใหม่เนี่ยคือมันซ่อมหลายรอบแล้วคอมันแตกไม่หายไง สู้โครงไก่ <laughs> ทีดีโครงไก่นะ โอ้ยผมลืมเสียบไปนี่ว่ะ อันนี้ผมก็มาเทสกล้องกับไมค์ใหม่ด้วยนะครับผมก็ ดีไม่ดีก็ตามสภาพคลิปครับคือจะเปิดเทอมแล้วไงเราก็ต้องเอารถไปทำให้มันเสร็จเนาะ ผมก็เหลือเวลาอีก3 วันนะแค่นั้นแหละ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะพอดีว่าทุกคนก็น่าจะเห็นข่าวกันแล้วถ้าใครชอบขับมอไซค์ ก็คือค่อนข้างที่จะเดือดนะครับ ท่านตำรวจก็ เดือดเลยนะครับผม ใครรถไม่พร้อมก็แนะนำนะไม่ต้องมาเที่ยวหรอกครับผม ใครที่จะมาต่างจังหวัดมันจะเสียอารมณ์ฟรีนะครับก็คือ ผมแนะนำว่ารถเดิมๆอ่ะครับ เดิมเลยนะฮะแนะนำแบบว่าให้ของครบๆ ใบขับขี่ก็ต้องพกนะครับผมเอกสารรถด้วย นี่ผมก็ไม่ได้มาทำคลิปแนวขับไปพูดไปนานละแล้วก็กล้องมันเสียด้วยมันหลายอย่างมัน โอ้อันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ก็ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะฮะ กลับสู่โครงไก่ <laughs> เฮียแม่งเท่ว่ะ วัยรุ่นอินโดไหมล่ะ เดี๋ยวไม่ต้องรีบแล้วเดี๋ยวไฟเขียวค่อยไป ไปจอดติดนานก็ไม่ค่อยน่าปลอดภัยเท่าไหร่หรอก เมื่อกี้ผมเห็นรถลุงผมแล้วอยู่ข้างหลังนะ เจอไฮข้างในเด้อ ไอ้เหี้ยรถแม่งไม่มีทะเบียนแบบว่าตอนนี้ไม่ได้ติดมานะทุกคนก็คือทะเบียน ทำใหม่อยู่นะครับผมเพราะว่าเราจะเปลี่ยนนะจาก รถ ซื้อมากรุงเทพเนาะอันนี้เราก็มาเปลี่ยนเป็นของอันนี้เปลี่ยนทะเบียนให้มันเป็นของนครราชสีมา แล้วอันนี้เราไม่จอดติดข้างหน้าออกให้มา โอ้โห รถเยอะมาก ดูดิทุกคนวันนี้วันหยุดนะครับวันศุกร์ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวันหยุดอะไรแต่ก็เป็นวันหยุดนั่นแหละ น่าจะเป็นร้านนี้นะ เดี๋ยวให้ รอลุงมา ถึงร้านแล้วน่าจะร้านนี้นะผมรอถามลุง ลุงผมจอดละ
เนี่ยมันมีคอมาอยู่แล้วครับแต่ว่าผมจะเอาท่อเดิมอ่ะคอท่อเดิมมันแตกผมเลยจะให้ท่อเดิมมาตัดมาแล้วก็มาสวมกับคอนี้ครับครับผม
คือทำคอ ใส่คอไอ้ตัวเนี้ย ตัดเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวตัวนี้ว่าถ้าเป็นท่อเดิมตัวนี้มันจะต้องมีไส้